สวัสดีค่ะ พบกับเข็มกับช่อง Drawing Story วันนี้นะคะ เข็มก็ช่องของเรานะคะ ก็เดินทางมาถึง หนึ่งแสนซับแล้วนะคะทุกคน เข็มก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ เข็มก็เลยได้โอกาสดีนะคะ ก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ในการอขอเครื่องหมายยืนยันสถานะนะคะ การที่เราจะได้เครื่องหมายนะคะ ก็เราต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนซับนะคะ แล้วก็เราได้ทำการขอโล่นะคะ ไปแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าการวิธีการขอโล่เข็มได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ อ่าเมื่อเราขอโล่ไปแล้วนะคะ แปลว่าเราได้รับอ่าเขาเรียกว่าการตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อ่ามาทำการยืนยันนะคะ มันจะเป็นลักษณะติ๊กถูกนะคะ ก็มีวิธีขั้นตอนยังไงนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้นะคะ เข็มก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ในการขอเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้นะคะ เครื่องหมายแบบ ยืนยันตัวตนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ จะได้ก็ต่อเมื่อนะคะ เพื่อนๆได้อ่า ผ่านการขอโล่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เข็มก็ได้สอนวิธีการขอโล่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เข็มก็มีอ่าหนึ่งแสนซับเรียบร้อยแล้วนะคะ เข็มก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ในการขอเครื่องหมายนะคะ ตัวนี้นะคะกับช่องนะคะ เมื่อเราทำการอขอโล่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการยืนยันแล้วได้รหัสแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาหลังบ้านของเราเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะคะ ขอความช่วยเหลือตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์ตรงค้นหาขอความช่วยเหลือตรงนี้นะคะว่า อขอเครื่องหมายนะคะ แบบนี้นะคะ ขอเครื่องหมาย เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาดูข้างล่างตรงนี้นะคะ เครื่องหมายยืนยันสถานะช่องตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกนะคะ
เครื่องหมายยืนยันสถานะของช่องค่ะ
ก็จะมีแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าการที่เราจะได้เครื่องหมายนี้นะคะ แปลว่าช่องของเราเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ว่าของเรา ได้ผ่านหนึ่งแสนซับแล้วนะคะ แล้วก็ยื่นขอโล่ไปแล้วนะคะ อันนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ชื่อช่องนะคะ เราก็ใส่ชื่อช่องของเราได้เลยนะคะ เข็มก็ใส่ชื่อช่อง Drawing Story นะคะ แล้วก็รหัสนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปกด ที่นี่ด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆ copy รหัสช่องไปนะคะ แล้วก็กลับมาใส่ตรงช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ส่งนะคะ อ่าเขาบอกว่าเมื่อเราได้รับเครื่องหมายนะคะ เขาก็จะส่งนะคะมาทางอีเมลนะคะ เขาก็ขอบคุณเรานะคะในการสมัครนะคะ อ่า อ่าใช้เวลานะคะประมาณหนึ่งวันนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เครื่องหมายนะคะ เข็มจะให้ดูนะคะ อ่าเมื่อเพื่อนๆนะคะ ได้รับการยืนยันจากอีเมลมาแล้วนะคะ ที่เข็มบอกนะคะ รอก็ประมาณหนึ่งวัน ก็จะได้เครื่องหมายแบบนี้มานะคะ นะคะ คลิปของเราก็จะมีเครื่องหมายแบบนี้นะคะ ก็สำหรับช่องใครนะคะที่ครบ หนึ่งแสนซับแล้วขอโล่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมขอเครื่องหมายยืนยันด้วยนะคะ
ก็เข็มก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่คอย support แล้วก็กดติดตามเข็มนะคะ ก็หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ที่เพื่อนๆให้เข็มมาก็เป็นกำลังใจให้เข็มทำงาน แล้วก็สร้างคลิปต่อๆไปนะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ คนที่ยังไม่กดหรือคนยังที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เข็มด้วยนะคะ เพราะว่าเข็มจะทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบการวาดภาพนะคะ ก็กดติดตามเข็มไว้นะ หรือใครที่อ่าอยากสร้างรายได้เสริมจากการวาดรูปนะคะ หรือไฟล์ดิจิตอลต่างๆนะคะ ยิ่งต้องกดติดตามเข็มเลยนะ วันนี้นะคะ ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ